สนับสนุนโดยหนังสือพิมพ์เส้นทางนักขาย วางแผงทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกันเช่นเคยนะคะ วันอาทิตย์แบบนี้กับรายการเส้นทางนักขายดิฉันมินดานิตยวัฒนะนะคะ ใครที่ชื่นชอบงานขายหรือว่าอยากจะรู้จักวงการนี้มากขึ้น นี่คือรายการของคุณนะคะ วันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราได้ชมกันแต่ว่าก่อนอื่น ไปดูข่าวนักขายกันก่อนนะคะ ในรอบสัปดาห์มีความเคลื่อนไหวอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ
เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมา นายโพธิพงษ์ ล่ำซำ ประธานกรรมการ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน เป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน เพื่อบูรณปฏิสังขรณ์พระอารามหลวง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงาน โดยมีนายสาระล่ำซำ กรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ได้สนับสนุนหนังสือสื่อความรู้ ห้องสมุดโรงเรียนอยุธยานุสรณ์ ณ วัดเสนาสนาราม ราชวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมา บริษัท FWD ประกันชีวิตจำกัดมหาชน นำโดยนายอามานคาปัว ประธานเจ้าหน้าที่สายงานการตลาด ได้จัดกิจกรรม FWD Passion Club Bike Family กิจกรรมที่เชิญชวนลูกค้า FWD มาร่วมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ และดารารับเชิญ คุณมอสปฏิภาณ มาร่วมทำกิจกรรม พร้อมทั้งสนุกสนานกับเกมตามจุดต่างๆ อีกทั้งได้เพลิดเพลินกับมอส ที่ร่วมขับร้องเพลงให้กับลูกค้าที่มาร่วมกิจกรรม โดยมีการมอบรางวัลต่างๆให้กับลูกค้า พร้อมทั้งมอบต้นไม้เพื่อนำไปปลูกที่บ้าน ณ สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ หรือสวนบางกระเจ้า จังหวัดสมุทรปราการ
At FWD, our brand promise is get ready to live, and get ready to live with all your passions. So very happy today to organize, as part of FWD Passion Club, the bike rally with our customers. So you get to have some work, so in terms of biking, but you also have some fun because you have some various checkpoints and you have different games that our customers can enjoy. So it's a bit of work and a bit of fun. That's what we see at FWD. Our role is to inspire our customers to live their passions and live your life with all your passions. So that's what we believe at FWD, and we look forward to organizing more such activities in the future. ขอบคุณครับ
ศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนร่วมกับมูลนิธินโยบายถนนปลอดภัย จัดงานสัมมนาระดับชาติ เรื่องความปลอดภัยทางถนนครั้งที่ 12 ครึ่งทางทศวรรษกับการจัดการที่เข้มแข็ง ระหว่างวันที่ 14-15 ธันวาคม 2558 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคกรุงเทพ สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ กระทรวงคมนาคม ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน และหน่วยงานภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชน